เฒ่า มื้อนี้วันหยัง
มื้อนี้ติ วันปิยมหาราช
บ่แม่นคักกว่านั้นอีก
วันอาสาฬหะกับผ่านมาแล้วเด้ล่ะ
บ่แม่น
เนี่ย วันอีหยังด้วยนี่
ก็วันที่เฮาอันนั้นเทื่อแรกนำกันนั่นแหม
อีหยังเธอเรียก
เอ้าก็มื้อที่เจ้าจีบข่อยเทื่อแรกหั่นเด้
โอ้ยบ่มีเด้อคนรุ่นนี้จีบก่อนนั่นมีแต่เจ้าละจีบข่อยอ่ะ
หือ ไผจีบไผก่อนก็อย่าเถาะแต่ทุกปีเจ้ามีของขวัญให้ข่อยเด้
ก็ธรรมดาละ สำหรับแม่คนสวย หาให้ได้เบิดพัตเดียกได้หยัง สร้อยแหวนนาฬิกาเงินทอง หาให้เบิดในจุลกฟ้านี่ มีหยังที่ไอ้หาให้ตัวบ่ได้นอกจากเดือนดาวและอีเกิงเท่านั้น
ตาฮักแท้
มันแน่นอน ว่าแต่ว่าอยากได้หยังเกาะ
บอนสี
ฮะ บอนสี
เออ
อยากได้ของพ่อสำนีฮะนะ
จ้ะ
แป๊บเดี๋ยวไปซื้อให้เลยมื้อนี้หัน
เออซื้อให้ข่อยได้เด้อมื้อนี้เด้อ
บอนสีวันนี้แหม่
เอางามๆ
ของพ่อสำนีมันสิไปยาก ซ้ำบอนสี บอย ห่วยนี่ใส่วะ
ยังลูกพี่
เห็นหนังเลย
โอ้ยเช็ครถว่าสิไปฉีดนี่นะบุญมาบิ๊กฟอร์ดกับบุญมาฟาดโกให้พ่อใหญ่เด็ดเรามาเมื่อเช้านี่
เอาบ่ทันได้แล้วอยู่บทสวนเล่าหั่นนะ
วายเราปลูกพืชตลอดเด้
โอ้ยมันคักพ่อใหญ่นี่ก็ได้
ห่วย ไปซ่องมันจักเทื่ออยู่บ่จักบักอึจักบักแตง
กันยังวะ
ผลงานเพิ่นนี่บ่ล่ะเขียวอุ้มคุ้มขายดีขนาดบักทั่วก็ได้
ถือคิงขนาดเนาะ
โอ้ย
บ่เพิ่นบักทั่วว่ามันยาวขนาด
วาย ไปหยังก่อ
ว่าสิมาถามน้องนุ่งนี่แหละ
ว่าแนวใด
บอย ตัวรู้จักบอนสีอยู่บ่
รู้จักลูกพี่
ห่วยคันตัวรู้จักพาไปซื้อเนี่ยนะ
เจ้าสิซื้อไปเฮ็ดหยัง
ซื้อไปให้เมียมันอยากได้
เมียอยากได้ ห่วย เมียเจ้าอยากได้เจ้าก็ไปซื้อเอาตัวเนาะสิให้ผมพาไปซื้อจังได
โอ้คันว่าน้องนุ่งรู้จักเนาะหม่องซื้อมันอยู่ไหนแบบใดก็ถึงพาไปซื้อเนาะ
เว้ยก็ยังว่ายากสิไปฉีดฟาดโกนนะให้พ่อใหญ่ดิดนะ
ว่าแต่ว่ามันแพงอยู่บ่บอย
แพงบ่ติบ่แพงเนี่ยล่ะลูกพี่ เขาขายเต็มตลาดใจเบิ่งเอาราคามันนั่น
อยู่ร้านไหนด้วยนี่
ร้านเจตาหน้าตลาดนี่แหม
ร้านเจตา โอ้มีขายบ่
มี
แสดงว่าไปซื้อได้เลยบ่นี่
แม่นครับผม
ก็สกับบ่อยากตัวก็ได้เขาไปซื้อเองก็ได้
เอ้ ยหายากบ่แม่เบียกเจ้าของ
เอาไปฉีดซะสัญญากันเลย
โอ้ย น้ำมันแห้งคักแต่ว่า
แม่คนสวย มาแล้ว ของที่เจ้าต้องการ
มาตรฐานแต่ว่า
นี่สำหรับเมียคนที่สุดที่รัก
ใจเบิ่งเด้อ
เฮ็ดจังได๋เอานำผู้ใหญ่น่ะ
โอ้ย ขอบคุณค่ะ
เออ ฮู้จักความเลยแม่
ใส่เบิ่งเด้อ ต้นน้อยต้นใหญ่ส่ำใด
ฮะ
เอามาเบิ่งดู เฮ้ย บอนสี
เออ
นี่ก็บอนสีเจ้า เบิ่งดูนี่
โอ้ มันมีบ่สีขาวสีดำน่ะ นี่ละ บอนสีละ
เอาพี่บ้า มันบ่แม่นบอนสีแบบนี้ ที่ให้ไปซื้อคือต้นบอนสี บ่แม่นลูกบอนสี
โอเค
เออ ไผบอกเจ้าไปซื้อ
บักบอย
เว้ย บักบอยอีกแล้ว ถ้าแม่นเจ้าเนาะ เก็บไว้ให้ลูกเล่นเจ้าหั่น
นี่